อ้าวเหรอ
โห ทางค่ะ ก็จะเดินออกนะคะ โหยเห็นหญิงก็ได้ ออกมาแล้วค่ะ อืม ทางนะคะ ก็จะมาถึงวัดศรีชุม เป็นวัดที่พาพูดได้ สวยมาก นี่ ใหญ่มาก สูงมาก ใหญ่มากจริงๆ แต่ร้อนมากนะคะ แต่ดี ถ้าอยากจะมาแบบซึมซับความเป็น เห็นแล้วยังคะ เราก็จะไปไหว้พระกันนะคะ อืม ใหญ่มาก มีประตูตรงนี้แล้ว มันคือไอ้คนเดินข้ามอ่ะ อย่างนี้ประมาณสองร้อยปีนะ ใหญ่มาก เนื่องจากวันนี้หวยจะออก เราผู้คนก็จะมาดู เลขเด็ดกันนะคะ เห็นไหมอะ
ดาวไปไหนอะ อุ้ยเขาจะถ่ายต้นไม้แล้วลูกปาน
ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงวัดพระเชตุพนแล้ว เป็นวัดที่อะไรนะ พระพุทธรูปเป็นสี่อริยบท อุ้ย
แต่กล้องอยู่ไหน
แต่ตรงวัดพระเชตุพนนะคะ ต้อง มันจะต้องขับรถออกมาไกลจากบริเวณ บริเวณเมืองเก่าที่อยู่กันเยอะๆนะคะ ต้องขับออกมาเลยหน่อย เลยมาหน่อย ก็ภายในวัดพระเชตุมน พระเชตุพนนะคะ ก็ เป็นพระที่มี อะไรเขาเรียกว่าอะไร พระพุทธรูปที่เป็นสี่อริยบทนะคะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มี ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้คือเสียหายไปแล้วนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าใครเอาไป นี่คือ เรากลัวค้างคาวมากเลย คือแบบวัดนี้แบบไม่มีคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่สวยงามมาก อย่างวัดหนึ่งเลยก็เป็นวัดที่ เหมือนเป็นพระอาเขาเรียกว่าอะไรพระอารามหลวงหรือ
เออ
สวยงามมาก ประตูนะคะ สังเกตได้ว่า ตรงนี้นะคะ คือจะอยู่ใกล้ๆกันบริเวณอุทยานนั่นแหละ แต่ มันจะอยู่ข้างหลังอะ ไม่แน่ไม่แน่ใจอีกใจเหมือนกันว่ามันคือ หอของพระเขาเรียกว่าอะไรอะกุฏิแต่เราไม่น่าเราคิดว่ามันไม่น่าใช่จะเป็นกุฏิแต่มันอาจจะเป็นเหมือนเป็นที่ โล่งแล้วตอนนี้ให้แบบนักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายก็ได้ นี่เราก็ได้ อุ้ย ไอเทมพิเศษ ได้ไหมอะ วัดสะพานหิน ซึ่งเป็นวัดที่จะอยู่ข้างบนนะคะ แล้วระหว่างทาง ก็จะเป็นทางที่เราต้องเดินขึ้นไป สวยมาก น่ากลัวมากด้วย แต่สะพานหิน ซึ่งเป็นวัดที่โอ้โหเห็นทางปะ เหมือนขึ้นเขาเลยอะ เหมือนขึ้นเขาย่อยๆเรามาเป็นคน SUKHOTHAI เราก็ต้องมาขึ้น ตรงนี้ ยังไม่ครึ่งทางเลยอ่ะยิ่งเหนื่อยแล้วอ่ะ เหนื่อยมาก จะถึงแล้ว เหมือนเราอยู่บนเขาเลยอ่ะ เป็นวัดที่ เหนื่อยมาก นี่คือข้างบนที่เรา เดินลงมา เอ้ย เดินขึ้นมา โอ้ เหนื่อยจริงๆ นี่ฉันมามาวัดหรือ มาขึ้นเขา แต่ ห้ามเข้า ฉันเราจะเข้าไปไหน ตรงนี้นะคะ ก็เป็นของเส้น ต่างๆ สวยค่ะ สวยจริง วิวดีมาก เห็นเปล่า เห็นแหละ ถึงแล้ว ถึงแล้ว อยากจะบอกว่า ดูอยู่ข้างล่าง เหนื่อยมาก แต่สวยสนุกมากค่ะ กลับมาเป็นเราเหมือนคนเดิม ตรงนี้ ข้างหลังก็จะเป็น มีอะไร นี่คืออะไรคะ นี่คืออะไร มันคือ โห สวยงามมาก
ต้องพาต้นตาลไปถ่าย ที่ถ่ายสวยมาก
ใช่ SUKHOTHAI ที่แท้จริง
ไม่เอาหรอกไปไหนที่ต้นตาล
ได้แบบ feel มาก feel บรรยากาศ SUKHOTHAI มาก
แม่กินดอกพ่อแม่กินเข้าโรงพยาบาล
อย่างนั้น อันนี้คืออะไรอ่ะ
มีสมัยก่อนนะแม่เอาด้วย
อันนี้คือตำไทย โอ้โห
เสร็จแล้วไง
เส้นเล็กแห้งนะคะ